ครับเราจะมาล่า mini boss กับ ชั้นที่ 76 นะกับ Lisbeth ตอนนี้ มี ไอ้พวกนี้นะเก็บ เอ็นริเวอร์ เยอะ บางตัวเราก็จะได้ สติงเจอร์เนี่ยครับ นะครับบีสติงเจอร์ ฆ่าบางตัวได้ นะใน2อันแล้วครับ ตอนนี้เราจะไปจัดการกับบอส mini boss ของชั้นนี้กัน ยาเอ็นริเวอร์ ครับ ยา โอ้ control ไป เอาแล้วไง เอาแล้วครับ หน้าไอ้บอส mini boss อยู่ที่ ลุยเลย โอเคครับ เยอะ เอาแล้วไง
ナイス Kirito。
ナイス。
わかった。
อยู่ข้างหน้าครับ อยู่ที่ตรงที่มี กล่องสมบัติ2กล่อง
ナイス。
เอาละ
よし。
ลุยกันเลย
よし。
Crimson Splash ยอ ยอ เยอะ Crimson Splash ยอ สวีท
スイッチ行くぞ。
กิมสันสเปช ย่อ ย่อ เอาแล้ว ย่อ
させないわよ。
กิมสันสเปช สตัน ย่อ นี่แน่ ดีมาก Lisbeth สวิต
スイッチ行くぞ。
ย่อ กิมสันสเปช ย่อ ตายซะ สกิลเชน ในสุดเราก็ได้ Running Water เราได้แร่มาแล้ว หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนโห เอาละ เก็บขวดเท่านี้ก่อนนะ พลาดแฮะ กิฟสัน สเปซ ไม่แฮ เอ็นรีโว เอ็นรีโวเวอร์ เชื่อกดปิดจะได้แล้ว ย่อ ไหน
わかった。
ย่อเอ็นรีโวเวอร์ ได้บีสติงเจอร์2 3
レベルアップ。
เราน่าจะได้อีกสักอันหนึ่ง จาก2ตัวนี้ เอ็นรีโวเวอร์ ย่อ ไม่ได้ไหมไม่ได้ ย่อ เยี่ยมมาก Lisbeth ได้4อันแล้ว ตอนนี้ skill เราก็ ใกล้จะ600แล้ว
ナイス。
ชึบ
ナイス。
เอ็นรีโวเวอร์ เยอะ โอ้ตอนนี้ชีวิตลดมากขนาด
サンキュー。
ไป
ナイス。
ละ อีก2ตัว ลุยเลย Lisbeth เอาละ 197แล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับ ได้6อันแล้ว ได้ดาบแฮะ ตอนนี้ เอาละ เยอะ พึ่งตัวเดียวไงอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ถึงจะคุ้ม เอาละ การล่ามินิบอสรู้สึกจะเป็นไปได้ดี นี่เองครับเขาเรียกว่า นี่ไอตัวใหญ่เนี่ยเราจะได้ ควีนนี่เราเจอควีนแล้วครับ เราเจอราชินีแล้ว อย่าเอ็นลีโวเวอร์ เยอะ อย่า เอ็นลีโวเวอร์ เยอะ7แล้ว ลุยเลย Lisbeth เยอะ Lisbeth
ナイス。
อย่า เอ็นลีโเวอร์ Lisbeth ลบเร็ว โอ้ โอเคครับ เราได้แร่
ナイス。
ตอนนี้ skill เรา ใกล้จะ complete ใกล้จะถึง600แล้ว ก็เราจัดการกับ mini boss ได้ เร็วกว่า ที่คิดไว้มาก เราก็จะเก็บ เคสของชั้นนี้ให้หมด
ナイス。
เอาละ Enable ปีสติงเจอร์ครับ ได้8แล้ว 9แล้วครับ ตอนนี้ skill เราถึง600แล้ว อัพเลยครับ เลเวล5แล้วก็ใช้ Starburst Stream ได้แล้วครับ Starburst Stream เลเวล6 The S เราจะลองทดสอบใช้ Starburst Stream กันหน่อยนะ
ナイス。
กับผึ้ง2ตัวนี้ ใช้กับราชินีแล้วกัน แล้วมา ไม่ใช่ผึ้งธรรมดา 200ที่นั่น Starburst Stream ไหน
ナイス。
อย่า ไอ้พวกผึ้ง Starburst Stream โอ้ถูก cancel เลย อย่า อย่า ลุยมันสิ ลุยมันเลย ยังไม่ได้ V Stinger เลยครับ Stinger
ナイス。
わかった。
เอาละ ลุยเลย Lisbeth เราจะใช้ Starburst Stream ในการทดสอบ Starburst Stream เดี๋ยว เดี๋ยว โอเคครับใช้ Starburst Stream ได้11แล้ว ตายซะ
ナイス Kirito。
Nice Kirito Nice เอาละเราก็วนอ้อมหลายรอบแล้ว
ナイス。
わかった。
เรามีไอเทม กลับเมืองเลยนะ เอาละเจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณครับ